ถ้าว่าหลวงพ่อธรรมชโยไม่มีกิจกรรมถวายสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศเกิดขึ้นก็คงจะไม่มีปรากฏการณ์ที่มีพระภิกษุสงฆ์มารวมกันเป็นจำนวนมากอย่างน้อยที่สุดพระภิกษุในเขตพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มาเป็นนามบุญมาพบปะพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันและกันกับญาติโยมพุทธบริษัททั่วโลกเหมือนกับที่หลวงพ่อได้กล่าวว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันมีหนึ่งเดียว จากเหตุการณ์ความไม่สงบปัญหาก็คือประชากรชาวไทยพุทธเริ่มลดน้อยลงผลกระทบมันก็มาถึงบุคลากรทางศาสนาด้วยในช่วงเข้าพรรษาพระจะหายากอย่างเช่นอำเภอเทพามีพระภิกษุประมาณแปดสิบกว่ารูปสามเณรมีสองรูปในฐานะที่เป็นพระภิกษุพื้นเพดั้งเดิมเป็นคนที่นี่เราก็เห็นหลวงพ่อธรรมชโยท่านเป็นพระเถระมีความเมตตาช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นใหม่ๆหลวงพ่อท่านให้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายมาถวายสังฆทานเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุครูและก็ทหารตำรวจในพื้นที่สามร้อยยี่สิบสามวัดทุกเดือนโดยเฉพาะกฐินที่หลวงพ่อถวายให้กับวัดในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งผลตอบรับชุมชนชาวพุทธเกิดความตื่นตัวไปร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจัดโครงการบวชหาพระเข้ามาเติมเต็มตามวัดที่ไม่มีพระภิกษุให้ได้จำพรรษาครบจำนวนห้ารูปเพื่อที่จะรับผ้ากฐินจากหลวงพ่อธรรมชโย จบโครงการเขาก็ยังมีศรัทธาที่จะอยู่ช่วยงานพระศาสนาต่อไปอีกถึงแม้จะเป็นพระผู้สูงอายุแต่ว่าเราก็มีสำนักเรียนหลักสูตรนักธรรมรองรับนิมนต์ท่านให้มานั่งฟังครูเขาสอนถึงแม้ว่าท่านจะจบแล้วไม่ได้ไปสอบแต่ก็ให้ท่านได้รู้เรื่องพระธรรมวินัยของญาติโยมจะเป็นธรรมศึกษาเรียนประถมโรงเรียนมัธยมก็จะนิมนต์ให้พระภิกษุเข้าไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนแล้วก็มีการสอบพันกว่าคนซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการกฐินของหลวงพ่อธรรมชโยตลอดจนถึงถวายสังฆทานสามร้อยยี่สิบสามวัดทุกเดือนมันก็เป็นผลดีเป็นการเพิ่มจำนวนพระภิกษุอยู่เป็นขวัญเป็นกำลังใจกับญาติโยมที่อยู่ในพื้นที่ทั้งพระญาติโยมมีความชื่นชมยินดีก็อยากจะให้จัดโครงการอย่างนี้ไปนานๆ
วันนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจพระพุทธศาสนาแต่วันหน้าเมื่อบุญเก่าส่งผลก็จะเข้าใจในยามที่ชีวิตประสบทุกข์เมื่อไม่มีที่พึ่งพาพึ่งพิงที่ไหนแล้วแล้วก็จะหวนกลับมาศึกษาความรู้สากลซึ่งเป็นของทุกคนที่ต้องศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดบายไปสวรรค์แล้วก็มีความสุขในปัจจุบันโดยความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เพราะฉะนั้นการที่พุทธบุตรสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันรักษาพระศาสนาไว้ตรงนั้นจึงควรแก่การชื่นชมอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งทีเดียวแล้วเราก็ควรจะมีส่วนร่วมในบุญของท่านแม้เพียง น้อยนิดควรจะมีนะจ๊ะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้เรามีอะไรที่เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านตรงนั้นเราก็ทุ่มเทกันให้มันเต็มกำลังเลยที่เราทำกันต่อเนื่องเราก็จะทำไปเรื่อยๆ
ต้องขออนุโมทนาขอบคุณหลวงพ่อที่ได้มีกิจกรรมถวายสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศเกิดขึ้นเป็นการรวมพระภิกษุไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่แต่เราทุกรูปเป็นพุทธบุตรของพระตถาคตให้ชาวโลกได้เห็นความมั่นคงความเข้มแข็งของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยในส่วนของสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนมากจะเป็นพระสูงอายุพระหลวงตาบางวัดท่านมีอายุเกือบร้อยปีเกิดความปิติเกิดความปลื้มใจเกิดความยินดีท่านมีความศรัทธาในหลวงพ่อธรรมชโยท่านเต็มใจที่จะมาเป็นนามบุญในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้อย่างน้อยที่สุดในปีหนึ่งได้มาพบหน้าพบตากันอีกครั้งหนึ่งถามสารทุกข์สุขดีเป็นกำลังใจให้กันและกันในฐานะที่ว่าเป็นสาธมิกให้ท่านได้อยู่อย่างแคล้วคลาดปลอดภัยให้ยืนหยัดต่อสู้ในพื้นที่และก็เป็นที่พึ่งให้กับชาวพุทธทั่วโลกสืบต่อไปในนามของคณะสงฆ์อำเภอเทพากล้าวกับผมพระครูเมตตาธรรมรัตน์เจ้าคณะอำเภอเทพาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธเจ้ามีคุณของพระธรรมและก็มีคุณของพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าขอจงเป็นตบะเดชะปกป้องคุ้มครองให้หลวงพ่อธรรมชโยจงมีแต่ความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับชาวพุทธทั่วโลกสืบไปนานๆสาธุ